สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ ช่องหมอดู YouTube ออนมณีจันทร์
พื้นนะครับ ก็
ก็ ตอนนี้มันยังมีน้ำท่วม ทาง ภาคใต้อยู่นะคะ แล้วก็ หลายคนก็ไม่สบาย คือปีนี้มันเป็นปีที่มีภัยธรรมชาติ แล้วก็มีคนป่วยเป็นโรคไข้หวัดใหญ่เสียชีวิตก็เยอะ รวมไปถึง ทั้งคน และสัตว์ ก็เดือดร้อน ส่งผ่านพลังงาน ผ่านไพ่ ทาโร่ หัวข้อคลิปนี้นะคะ เราจะทำเป็น Pick a card ในหัวข้อที่ว่า ทำไมพอมาเป็นหมอดูแล้ว ดวงตก จะใช้ไพ่ชุดนี้นะคะ ทำไมพอมาเป็นหมอดูแล้วดวงตก มีให้เลือกทั้งหมด4ทีม ทีมที่1ทีมที่2ทีมที่3ทีมที่4ทำไมพอมาเป็นหมอดูแล้ว ดวงตก ทีมที่1ทีมที่2ทีมที่3ทีมที่4ส่งผ่านพลังงานผ่านไพ่ทาโร่ ทีมที่1ทำไมพอมาเป็นหมอดูแล้ว ดวงตก ดวงไม่ค่อยดี คำตอบสำหรับไพ่ชุดนี้เนี่ยนะ ก็คือ เทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ครูบาอาจารย์ทางโหราศาสตร์และยิปซีเนี่ย ต้องการให้คุณเนี่ย หยุด แล้วเขาอยากให้คุณไป ทำงานอย่างอื่นน่ะ เนี่ย เหมือนไปทำงานอย่างอื่น ไพ่ใบนี้จะเป็นพวกนักโหราศาสตร์ พวกที่ดูลายมือ ดูโหราศาสตร์ ดูตัวเลข อันนี้ไพ่โจร อันนี้ไพ่คนขี้โกง อันนี้ก็คือเหมือนเหนื่อยในการทำงานได้เงินน้อย มีคู่แข่งในสายงาน แล้วก็ พอมาเป็นหมอดูแล้วแบบมีเรื่องให้ กังวลใจ เครียด คิดมาก ส่วนไพ่ใบนี้จะเป็นพวกที่แบบ ชอบทางพวกเครื่องรางของขลังอ่ะ ชอบเกี่ยวกับพวกไสยศาสตร์มนต์ดำ ชอบสะสมพวกเครื่องรางของขลัง เนี่ยเห็นไหม เหมือนผู้ชายคนเนี้ย หรือมนุษย์เป็ดเนี่ย เขาชอบสะสมของอ่ะ มีทั้งเขาควายของจุกจิกอะไรแบบเนี้ย เหมือนกับว่า คือคุณอะเป็นคนที่ มีของ คือตัวคุณเนี่ย มีของอะเยอะ อาจจะเป็นพวกเครื่องรางของขลัง ตะกรุด กุมารทอง รักยม หรืออาจจะเป็นพวกเลี้ยงผี เป็นพวกเลี้ยงผี คือถ้าดูจากไพ่ชุดนี้ความหมายของไพ่ก็คือว่าคือสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยอยากให้เลิกแล้วก็มองว่าคุณไม่เหมาะจะเป็นหมอดูแล้วก็ให้ไปทำงานอย่างอื่น ก็คืออันนี้คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากให้เลิกแล้วก็อยากให้ไปทำงานอย่างอื่น แต่มันมีไพ่โจรขึ้นไพ่คนขี้โกงขึ้นอ่ะเป็นไพ่โจร reverse ไพ่คนขี้โกง reverse ก็อาจจะเป็นเรื่องในอดีตของคุณน่ะที่ สิ่งศักดิ์สิทธิ์น่ะรู้อะไรบางอย่างมาเกี่ยวกับ เนี่ยสิ่งศักดิ์สิทธิ์รู้ชีวิตของคุณสมัยเป็นนักเรียน ไม่ค่อยตั้งใจเรียนมีปัญหาเรื่องเงิน หนทางการเป็นหมอดูของคุณเนี่ยมันเป็นถนนที่ dark road น่ะแล้วก็เหมือนคุณเนี่ยแบบจะเป็นคนเจ้าเล่ห์ด้วย ใบเนี้ยเหมือนกับว่าจะแบบประวัติไม่ดีเป็นคนเจ้าเล่ห์ แล้วก็เหมือนกับว่าไปรวมหัวกับคนอื่นน่ะ แล้วก็อาจจะมีเรื่องเกี่ยวกับหลอกเงินลูกค้าเนี่ยเหมือนหลอกเงินลูกค้า แล้วก็ทำให้เครียดนอนไม่ค่อยหลับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่อยากให้คุณเป็นหมอดูเพราะว่า เนี่ยไพ่โจรขึ้นน่ะไพ่คนอันนี้ไพ่อาชญากรนะ แบบมัน reverse อ่ะ เคยร้าย เคยร้าย เคยขโมยเคยขี้อิจฉา เป็นคนที่สนใจทางด้านเครื่องรางของขลัง เนี่ยสนใจพวกเครื่องรางของขลัง คุณเป็นคนที่สนใจเกี่ยวกับเครื่องรางของขลัง วัตถุทางไสยศาสตร์กุมารทองรักยมน้ำมันพรายผี เป็นคนเจ้าเล่ห์เป็นคนขี้โกง แต่ตอนนี้นิสัยดีขึ้น แต่โดยสรุปแล้วอ่ะคือใบเนี้ยคือสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากให้เลิก อันนี้ก็คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยมันเป็นไพ่หัวกลับเนี่ย Six of Swords เนี่ยจะเป็นพวกนักโหราศาสตร์ Six of Swords เนี่ยคืออาชีพหมอดูนักโหราศาสตร์ ไพ่มันคว่ำก็คือเขาอยากให้คุณเนี่ย เห็นไหมเป็นการปลูกต้นไม้อ่ะ พอปลูกแล้วมันก็ออกดอกออกผลนะอาชีพนักโหราศาสตร์ไม่เหมาะกับคุณคุณควรจะไปเริ่มต้น ชีวิตใหม่ เนี่ยไปปลูกพืชเลี้ยงสัตว์คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยมองเห็นบางอย่างในตัวคุณน่ะแล้วเขารู้สึกว่า คุณไม่เหมาะจะเป็นหมอดูอ่ะ ถ้าคุณยังดื้อที่ จะเป็นหมอดูต่อไปเรื่อยๆเนี่ยคุณต้องปรับปรุงตัว เพราะเหมือนสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยจะแกล้งให้คุณน่ะมีปัญหาเรื่องความรักมีปัญหาเรื่องเงินด้วย นี่คือคำตอบค่ะ คือไพ่มันบอกว่า คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยแหละต้องการให้หยุด ทีมที่สอง โอเค มากัน เหมือนคุณเป็นคน รักสันโดษ โลกส่วนตัวสูง ไม่ชอบยุ่งวุ่นวายอะไรกับใคร แล้วก็ไม่ชอบให้ใครมายุ่งวุ่นวายกับชีวิต เป็นพวกโลกส่วนตัวสูงอ่ะ ไม่ชอบให้ใครมายุ่งวุ่นวายกับชีวิต ย้ายที่อยู่การเนี่ย เห็นไหม ย้ายถิ่นฐาน ความตาย การทำงานหนัก รถไฟฟ้า อ่อนล้า การทำงานหนัก การเจ็บไข้ได้ป่วย การย้ายที่อยู่ ครอบครัว ผัวเมีย การเดินทางไกล มีสามี ต้องนั่งรถเดินทาง เลี้ยงลูกเหนื่อย ชะตาชีวิตของคุณเนี่ยนะ มันเป็น ชีวิตที่เบื้องบนเนี่ยลิขิตให้ ต้องย้ายที่อยู่ ต้องสูญเสียบุคคลอันเป็นที่รัก ต้องทำงานหนัก เลี้ยงดูครอบครัว ต้องเดินทางเนี่ย นั่งรถไฟฟ้า เนี่ย มีแฟน เดินทางไปทำงาน เหนื่อยจากการเนี่ย เหนื่อยกับการเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าอ่ะ ชีวิตของคุณน่ะไม่ได้ถูกลิขิต ให้มาเป็นหมอดู ชีวิตของคุณเนี่ยไม่ได้ถูกลิขิตให้มาเป็นหมอดู ไพ่บอกว่าคุณน่ะเป็นคนที่สนุกสนานร่าเริง เป็นคนโลกส่วนตัวสูง คุณมีเทวดาประจำตัว คุณมีปัญหาเรื่องเงิน มีปัญหาเรื่องเงิน มีปัญหาเรื่องหนี้สิน และก็มีปัญหากับ คนในครอบครัว มีคนในครอบครัว ที่เขาพูดเรื่องไม่จริงแล้วทำให้คุณเนี่ยเป็นทุกข์ คนในบ้านเอาเรื่องไม่จริงบางอย่างมาพูด ทำให้คุณเนี่ย ทุกข์ใจอย่างมาก มีปัญหากับคนในครอบครัวเกี่ยวกับการโกหก มันก็เลยทำให้คุณไม่มีความสุข คุณไม่เหมาะจะเป็นหมอดู เพราะว่าคุณถูกลิขิตให้ใช้ชีวิต แบบปุถุชนคนธรรมดา คุณคือคนที่เบื้องบนเนี่ยเขาลิขิตให้คุณเนี่ยมีความรักเนี่ย มีความรักในวัยรุ่น มีความรักตอนวัยรุ่น แล้วก็เมื่อเรียนจบก็ต้องเนี่ยนั่งรถไฟฟ้าไปทำงาน แล้วก็พอเริ่มมีอายุก็ต้องเหนื่อยกับการเลี้ยงลูก คุณถูกลิขิตให้มีครอบครัว ทำงานแล้วก็เลี้ยงลูก ในชีวิตของคุณเนี่ยต้องทำงานหนักด้วยนะเนี่ยต้องทำงานหนัก สูญเสียบุคคลอันเป็นที่รัก คุณพ่อคุณแม่ สูญเสียญาติผู้ใหญ่ แล้วก็มีเรื่องของการย้ายที่อยู่เข้ามา มีปัญหาเรื่องเงิน มีปัญหาเรื่องคน คือคุณไม่ได้ถูกลิขิตให้มาเป็นหมอดูค่ะ มันก็เลยทำให้คุณเนี่ย ไม่สามารถ ทำอาชีพนี้ได้นาน ไม่สามารถที่จะเป็นหมอดูได้นาน ส่งผ่านพลังงาน ผ่านไพ่ ทาโร่ ทีมที่สาม ทีมที่สาม ทีมเนี้ยพลังงานไพ่อะไปในทางไสยศาสตร์มนต์ดำ การเจ็บไข้ได้ป่วย เดือดร้อน มีหนี้สิน เจออาถรรพ์ เจออาถรรพ์จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ถ้าดูแค่ ดูแค่5ใบแรกเนี่ย จะเกี่ยวกับไสยศาสตร์มนต์ดำอาถรรพ์ เดือดร้อนหนักมาก เจออาถรรพ์จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เบื้องบนลงโทษ มีชีวิตรักที่ล้มเหลว ไสยศาสตร์มนต์ดำ เป็นคนเจ้าคิดเจ้าแค้น เป็นคนเจ้าเล่ห์ เป็นเนี่ยพ่อมด ไสยศาสตร์ ความเจ้าชู้อ่ะทำให้คุณอ่ะเดือดร้อน มีวิชาการความรู้ดีค่ะ คุณอ่ะเป็นคนที่มีเสน่ห์มาก มีปัญหาเรื่องบ้านเล็กบ้านน้อย ความเจ้าชู้ เป็นคนชอบแข่งขันชอบเอาชนะ มีคนให้การสนับสนุนเยอะด้วยนะ เป็นคนมีเสน่ห์ เนี่ยเป็นคนมีเพื่อนฝูงเยอะ เป็นคนมีเสน่ห์ ถ้าคุณมาเป็นหมอดูเนี่ย คุณจะมีลูกค้าเยอะนะ บางเดือนตีไข่แตกอาจจะได้หลายหมื่นด้วย คุณจะประสบความสำเร็จในสายงานอาชีพนี้ คุณจะประสบความสำเร็จในสายงานอาชีพนี้ เพราะว่ามีคนมาดูดวงเยอะ แต่ความเจ้าชู้ของคุณน่ะ จะทำให้คุณเดือดร้อนเนี่ย เป็น Tower เนี่ยเขาเรียกเจ้าชู้ยักษ์ เนี่ยความเดือดร้อน คุณเป็นคนเจ้าชู้ กิเลส โกรธเนี่ย ความโกรธ กิเลสตัณหาราคะ ความเดือดร้อน เท่าหัวงู ชอบเล่นของเนี่ยชอบเล่นเนี่ยเท่าหัวงูชอบเล่นของ พ่อมดหมอผี เจออาถรรพ์บางอย่าง เบื้องบนลงโทษ ความเจ้าชู้ของคุณ ไสยศาสตร์มนต์ดำ เนี่ยเครื่องรางของขลังไสยศาสตร์มนต์ดำพ่อมดหมอผี ไสยศาสตร์มนต์ดำ เครื่องรางของขลังความโกรธ เป็นต้นเหตุทำให้เดือดร้อนตามมา เนี่ยความโกรธความโมโห ความโกรธความโมโหความเจ้าคิดเจ้าแค้น คือต้นเหตุให้ เดือดร้อนหนักตามมาค่ะ เรามาดูทีมสุดท้ายนะ ทีมสุดท้าย ใบแรกเนี่ยไพ่โจรค่ะ7ดาบ ไพ่โจร ไพ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ คู่แข่งในสายงานเยอะ อาถรรพ์ อาถรรพ์ จากมนุษย์กลายสภาพเป็นแดร็กคูล่า โดนอาถรรพ์10 ดาบ ความตาย คุณไสยมนต์ดำย้อนกลับ เจอคุณไสยมนต์ดำย้อน เลยเจออาถรรพ์ อาจจะกลายเป็นกระสือเป็นกระหังเป็นปอบได้ เนี่ยเป็นผู้หญิง ดุร้ายเหมือนนางยักษ์มีปีศาจพูดผีมีปีศาจและผีบินอยู่รอบๆตัณหาราคะ ไพ่โจรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ มีศัตรูในสายงานเยอะโดนอาถรรพ์เจอของย้อน เกี่ยวกับ โดนอาถรรพ์ เจออาถรรพ์ไม่ดีบางอย่าง มีการเจออาถรรพ์ไม่ดีบางอย่างแล้วก็ คุณไสยมนต์ดำย้อนกลับอ่ะ จากมนุษย์กลายเป็นแดร็กคูล่า มีคู่แข่งเยอะเนี่ย มนุษย์กระต่ายเนี่ยเจอลุมตี ก็เลยต้องคว้า ไม้ไผ่มาสู้ มีศัตรูเยอะ อันเนี้ยโจรขโมยดาบ อันเนี้ยไพ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ โจรขโมยดาบสิ่งศักดิ์สิทธิ์ผู้หญิงที่โกรธแค้นอาฆาตพยาบาทโมโหร้าย พอมาเป็นหมอดูแล้วอ่ะมีเรื่องไม่ดีเข้ามาเยอะเจออาถรรพ์ เจออาถรรพ์เพราะผิดครู มีคู่แข่งเยอะเนี่ยเชียร์ลีดเดอร์สู้กัน มีคู่แข่งเยอะ มีงานเข้ามาเยอะนะ โอ้นี่ชัดเลยเค้กแต่งงานเค้กแต่งงานโดนบอม เค้กแต่งงานโดนระเบิด ผิดหวังในความรัก มันมีความผิดหวังในความรักด้วยนะ คุณเป็นคนมีตาที่สามนะเนี่ย คุณเป็นคนที่แบบเป็นพวกหมอดูร่างทรงหมอผีอ่ะใบสุดท้าย แชมเปญ แชมเปญ มันก็ จะมีชื่อเสียงได้เหมือนกันนะ ถ้าคุณมาเป็นหมอดูเนี่ย ถ้าคุณมาเป็นหมอดูคุณจะมีชื่อเสียงคุณเป็นคนมีเซนส์ คุณจะมีปัญหาเรื่องความรัก คุณหาเงินได้เยอะ จะหาเงินได้เยอะเนี่ยเงินน่ะมีปัญหาเรื่องความรักเนี่ยเค้กแต่งงาน เค้กแต่งงานมันพัง เนี่ย การต่อสู้บนเวทีการแข่งขันเชียร์ลีดเดอร์ มีคู่แข่งเยอะ มีคู่แข่งเยอะ ได้เงินเยอะ ความรักไม่สมหวังคุณเป็นคนมีเซนส์ จะหาเงินจากตรงนี้ได้เยอะ แต่คุณน่ะ เป็นคนเนี่ยเห็นไหมเป็นนางยักษ์ ถืออาวุธเนี่ยเป็นนางยักษ์ที่ถืออาวุธมีพลังงานชั่วร้าย พลังงานของปีศาจเนี่ยเป็นนางยักษ์ที่ถือไม้สองมือเลยไม้เนี่ยถือไม้ถืออาวุธมีปีศาจตัวใหญ่ปีศาจตัวเล็ก การถูกความชั่วครอบงำ การถูกอาถรรพ์ การถูกของย้อน10ดาบเนี่ยก็คือ สอบตกอกหักการเจ็บไข้ได้ป่วย การถูกคุณไสยมนต์ดำย้อนกลับเนี่ยเป็นปีศาจเนี่ย การถูกคุณไสยมนต์ดำย้อนกลับทำให้กลายเป็นกระสือกระหังปอบมีคู่แข่งในสายงานเยอะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยช่วยให้ได้เงิน คุณเป็นคนที่มีเซนส์ก็เลยมีชื่อเสียง เป็นคนมีเซนส์อ่ะ ก็เลยเนี่ยมีคนจุดพลุฉลองให้เห็นไหม เนี่ยดื่มแชมเปญฉลองแล้วก็มีคนจุดพลุให้ คุณเป็นคนมีชื่อเสียง คุณเป็นคนมีเซนส์แต่พอมาเป็นหมอดูแล้วเนี่ยคุณมีปัญหาเรื่องความรัก มีคู่แข่งในสายงานเยอะ มีคู่แข่งทางความรักปรากฏตัวขึ้นมา ก็เลยทำให้ ว้าวุ่น สำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอให้ทุกท่าน โชคดีนะจ๊ะ